คุณคือตัวจริงหรือเพียงแค่ตัวเลือกในสายตาเขาจากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบคำถามกัน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวมค่ะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย เดี๋ยวเรามารุ้นในคำตอบของไพ่กันนะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่มาดูณเวลานี้บ้างนะคะ ใบแรกไพ่มันขึ้นมาเป็นคำว่าเก้าไม้เท้า มันเหมือนคุณและเขาเนี่ยมีปัญหาใน part ความสัมพันธ์นะ มีการ เหมือนจุดยืนคนละแบบกันอะ ตัวเขาเหมือนไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสอะไรกับคุณมากมาย คือในมุมมองของความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเหมือนความต้องการที่ไม่ตรงกัน ดูตัวเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องของคุณ ในขณะที่คุณเนี่ยจริงจังและอยากจะมีอนาคตกับคนคนนี้มากเลยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า คนคนนี้ใจของเขาเนี่ยเขาคิดจริงจังกับเรื่องของคุณแค่ไหนคะ ในใบแรกเลยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีนะ The Strength เนี่ยเป็นคนที่มีความแบบคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะดูแลเขาได้ในหลายๆอย่าง แต่ไพ่ใบต่อมามันคือ The Fool The Fool และไพ่พระด้วย มันหมายความว่าตัวเขาอะยังไม่คิดอะไรมากมายอะเหมือนแบบ ก็คบไปเรื่อยๆ เรื่อยเปื่อยอะ เนี่ย เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ และเขายังไม่ได้คิดจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ ทีนี้ขอถามเลยว่าเขาคิดจริงจังหรือเพียงแค่เล่นๆกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาอยากจะลองแค่คุยอะ เผื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะโอเค แต่ณเวลานี้คือเขาเลือกที่จะคุยไปก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยกำลังอยู่ใน part ความสัมพันธ์ที่คุณไม่แน่ใจ ความต้องการความคาดหวังของคุณคือการเป็นที่หนึ่ง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง คนที่ทำกับคุณแบบนี้เนี่ย คุยไปก่อน ยังไม่อยากจะคิดอะไรเยอะไปเรื่อยๆ ก็แสดงว่าความต้องการความคาดหวังของคนสองคนไม่ตรงกัน ถ้าคุณยังจะอยู่ต่อเพื่อสักวันหนึ่งเขาจะดีขึ้นหรือคิดได้ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะต้องเหนื่อยนิดนึง เพราะขณะที่คุณน่ะเต็มที่กับเขาขนาดนี้เขายังคิดไม่ได้เลย แล้วเราจะอยู่ให้เสียเวลาเพื่ออะไร มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เขาที่มองเราเป็นตัวเลือก เขาก็มีสิทธิ์เป็นแค่ตัวเลือกของเราได้เช่นกัน คุณเองก็มีสิทธิ์เลือกคนที่พร้อมกว่านี้หรือเปล่าคะ ลองทบทวนตัวเองดูนะ